สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาชมเรือนเพาะชำข้างบ้านนะคะ ให้ดูมุมไกล อันนี้คือข้างบ้าน นี่นะคะข้างบ้าน ตรงระเบียงบ้าน เราก็ ต้นไม้จะโดนแดดลำไรและโดนฝนละอองฝนเล็กน้อย เอาอิฐแดงกั้นนะคะ อิฐตัวหนอนกั้น แนว หลังจากนั้นก็เทระเบียงบ้านมีปูนอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอากระถางต้นไม้มาตั้ง เป็นเรือนเพาะชำที่ไม่ต้องทำหลังคาและสวยงามนะคะ ต้นไม้เราก็มีไม้ด่างที่หาได้ง่าย แลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงมานะคะ อันนี้วัวแดง ฮกหลง สตรอเบอรี่ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ ใบเหลืองๆ บัวแดง เงินไหลมา นกคุ้ม ใบลายๆนี่นกคุ้มนะคะ อันนี้อีเหนา นี่นะคะอีเหนา แล้วก็ดอกอะไรอ่ะ ใบจุดๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้ใบจุดมีเส้นกลางใบนะคะ อันนี้ อ้าว อันนี้โดนอะไรนี่ โดนหนอนหรือโดนฝนนี่นะคะ นี่ไม้ด่างนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นไม้มงคล เช่นบันไดสวรรค์ เศรษฐีเรือนนอกจะมีสีขาวอยู่ข้างนอกนะคะ ถ้าเศรษฐีเรือนในสีขาวจะอยู่กลางใบนะคะ อันนี้ออมเงิน เอ้ย เกตอะไรนี่แหละ อันนี้ช้างนะคะ นี่ไม้มงคลทั้งนั้น อันนี้กุหลาบหิน นี่ก็จำชื่อไม่ได้ ต่อไปก็สับปะรดสี พันธุ์ต่างๆนะคะ พันธุ์นี้ด้วย แล้วก็พันธุ์นี้ด้วย พันธุ์หางจระเข้ พันธุ์นี้ดอกสีชมพูนะคะ ต่อไปคีบปลาวาฬ คีบปลาวาฬปลูกง่ายมากเลย อันนี้ไม้ให้ออกซิเจนนะคะ นี่ไม้ให้ออกซิเจน สวยงามไหมคะ ให้ดูมุมไกลอีกครั้งหนึ่ง ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวยงามไหมคะ?